นี่นะวันนี้ลูกค้ามาจากไหนนะพี่นะ
โอ้โห
เขื่อนเจ้าพระยา มาดูของนะครับวันนี้
มาได้เช็คค่าไอ้นี่
มาดูอะไรดีมอนนะครับ 125
น้องยิวไม่อยู่น้องยิวไปธนาคาร
นี่ กำลังดูลองดูได้ครับ
น่าจะอยู่มั้ง
ลองรื้อดูได้อันนี้ก็รื้อดูได้รื้อดูได้เลยนะครับ ดูได้ นี่ก็รื้อได้นะครับใครจะมาก็มาดูได้นะครับของเยอะ มาก ดู เยอะมากเลยจริงๆนะครับ
ใช่ไหม
ใครจะดูตัวไหนนะครับมาดูเลยจะใช้อะไรนะครับ ใช่ เอาไปทำขาเอาใช้เหล็กรูทำก็ได้ครับ ไม่ยาก ลองดูอะไรเอาไหนหยิบไปนะครับเดี๋ยวผมไปดูเนื้อของนกก่อน ลองดูตามสบายเลยครับลองดู
แต่บอกยังไงก็ไม่มีแน่นอน
ไม่มีครับผมหาให้แล้วผมก็อยากจะให้ได้เหมือนกัน
อืม
ลูกค้ามาแล้วผมก็อยากจะให้ได้เหมือนกันเนี่ยบอกไม่มีไม่เหลือนะ
มา เมื่อวานก็มา
เฮ้ยดิ
โอ้ยนิวร่อนเอานู้นก็ได้เอานู้นนะ
ผมก็ ต้อง อันนี้นะครับได้ครับ นี่ ลองเดินดู
และนี่ล่ะ หน้ากากมีไหม
หน้ากากฟูเมอร์
เดมอนมีไหม
หน้ากากเดมอนมี
มีไหม เออเอาให้
ถ้าแบบมีเดี๋ยวผมไปดูให้แป๊บหนึ่งน่าจะมีครับ